สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทุกๆท่านสบายดีใช่ไหมคะ ดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ 코스모스 티비 ภาคภาษาไทยชื่อกวินีพักค่ะ ทางรายการ 코스모스 티비 ที่จัดทำโดยศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรม ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จัดทำโปรแกรมเรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ 코스모스 티비 วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้พบกับเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งรับผิดชอบเรื่องสิทธิมนุษยชนสำหรับทุกคนที่อยู่ในเกาหลี และเรียนรู้เกี่ยวกับประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนสำหรับคนหลากวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับการสัมภาษณ์กับรายการ 코스모스 티비 ของเราค่ะ โปรดแนะนำตัวท่านเองด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
아, 예, 안녕하세요.
ดิฉันชื่ออิมซอนยอง
저는 국가인권위원회 인권침해조사과 임시인권침해과 위원장에 있는 임선영입니다.
ฝ่ายสืบสวนการละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้ย้ายถิ่น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านเลขาธิการอันซอนยอง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นหน่วยงานระดับชาติอันดับที่สอง ต่อจากกระทรวงยุติธรรม นโยบายต่างประเทศ ที่ได้มาให้การสัมภาษณ์กับรายการ 코스모스 티비 ของเราค่ะ ดูเหมือนว่าผู้ที่แต่งงานโดยการย้ายถิ่นฐาน ไม่ค่อยรู้เรื่องคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมากนัก โปรดแนะนำเกี่ยวกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอย่างย่อด้วยค่ะ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก่อตั้งขึ้นในปีสองพันหนึ่ง
국가인권위원회는 이천일 년 설립이 되었고 사람이 사람답게 사는 세상을 목표로 만들어진
เป็นองค์กรระดับชาติที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างโลกที่ผู้คนสามารถอาศัยอยู่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นคน
국가기구입니다. 다만 이제 독립기구로서
โดยเป็นองค์กร อิสระที่ทำงานอุทิศตนเพื่อสิทธิมนุษยชน
인권에 대한 업무를 종합적으로 전담하는 기구입니다.
ค่ะ โลกที่ผู้คนอาศัยอยู่อย่างเป็นผู้เป็นคน ดูเหมือนว่าจะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ทราบว่าท่านเลขาธิการอันซอนยอง ทำงานให้กับทีมสิทธิมนุษยชน ผู้ย้ายถิ่นฐาน ไม่ทราบว่าเป็นงานแบบไหนคะ
어, 이주인권팀에 제가 근무한 지 지금 오 년째이고요.
ดิฉันทำงานใน ทีมสิทธิมนุษยชนผู้ย้ายถิ่นมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว
그다음에 이주인권팀은 이제
นอกจากนี้ ยังทำงานเพื่อแรงงาน
국내에 체류하는 이주 노동자, 결혼 이주 여성,
อพยพในเกาหลี ผู้หญิงที่ย้ายถิ่นโดยการแต่งงาน เด็กอพยพ
이주아동,
นักเรียนต่างชาติข้อตกลงระหว่างประเทศเช่นอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ
그리고 이제 유학생이나 또 이제 인종차별 철폐협약, 국제협약 이런 것들 전반적인 이주 관련된 모든 업무를
เป็นต้น การจัดการเกี่ยวกับเรื่องการย้ายถิ่นทั้งหมดและเพื่อตอบสนองต่อสิ่งนี้
다루면서 그것에 대해서 저희가 정책적으로 개선을 하고,
เรามีการปรับปรุงนโยบายสืบสวนเหตุการณ์การ
그다음에
ละเมิดโดยหน่วย
국가기관에서 이제 침해가 됐다는 사건에 대해서는 저희가 조사하고, 그리고 또 이제 요새 외국인에 대한 어떤 차별에
งานของรัฐ และปัญหามากมายที่เกี่ยวกับ การเลือกปฏิบัติต่อชาวต่างชาติ ถ้าเหตุการณ์ต่างๆเหล่า
대한 문제들도 많이 발생하는데
นี้ถูกแจ้งลงทะเบียนมา ฉัน ก็จะทำการตรวจ
그것에 대한 사건들도 접수가 되면 제가
สอบ และนอกจากนี้ยังมีการ
조사하고,
จัดการรณรงค์เพื่อ
그리고 또
แก้ไข มุมมองความเข้าใจ
외국인에 대한 어떤 인식을 개선하기 위한 그런 캠페인 비슷한 활동들도
ต่อคนต่างชาติ หรือกิจกรรมที่คล้ายกันนี้ คือจะ จัดการเกี่ยวกับเรื่องผู้ย้ายถิ่นทั้งหมด
모든 업무를 다 한다고 볼 수 있습니다. 이민에 대해서는요.
การสำรวจปัญหาความไม่เป็นธรรมและการรณรงค์เพื่อปรับปรุงการรับรู้ของชาวต่างชาติในเกาหลีรวมทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชนของชาวต่างชาติ ในเกาหลีเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งหมดของคุณด้วยท่านเลขาธิการล่าสุดวิกฤตโคโรนาที่ทุกคนได้รับความยากลำบากอยู่มีเหตุการณ์ใดที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้รับการลงทะเบียนจากชาวต่างชาติเกี่ยวกับโคโรนาหรือไม่ ถ้ามีช่วยบอกหน่อยค่ะ
กรณีเกี่ยวกับเรื่องโควิด
코로나십구 관련해서 지금 이제 위원회에 접수된 사건들 중에는 여러 가지가
สิบเก้านั้น มี เหตุการณ์ที่รายงานเข้ามาในคณะกรรมการหลายกรณี
있는데 그 중에서
หนึ่งในนั้นคือในช่วงแรกที่มีการจัด
이주민, 외국인 관련돼서 부분드렸던 것은 처음에 이제 공적 마스크가
จำหน่ายหน้ากาก อนามัยให้กับชาวต่างชาติที่ได้สมัคร
그
เป็นสมาชิกในหน่วย
지급이 됐을 때 이제 외국인 분들 같은 경우
ประกันสุขภาพแล้ว หกเดือน และชาวต่างชาติ
건강보험에 육 개월 이상 가입한,
ที่พำนักอยู่ในเกาหลีนาน หก เดือนขึ้นไป
그러니까 육 개월, 국내에 육 개월 이상 체류하신 분들이 건강보험에 가입하셨는데
ก็ได้ รับการบริการนี้จากรัฐ ทำให้คนต่างชาติที่อยู่ใน
그분들을 대상으로 마스크가 배급이 되다 보니까
กรณีอื่น ถูกยกเว้น
그 다른 외국인 분들은 좀 배제됐던
จึงทำให้มีการแจ้งเรื่องนี้เข้ามา
그런 사건들이 접수가 되었었고, 그 다음에 최근에는 또 이제 지방자치단체에서
ล่าสุดมีรายงาน จากรัฐบาลท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงิน ตอบแทน
그 지역 주민들한테 주게 되는
จากภัยพิบัติให้แก่ประชาชนชาวเกาหลี แต่ยกเว้น
재난지원금에서 또 외국인 분들이 배제되는
ชาวต่างชาติและคณะ กรรมการก็ได้
그런 사건이 접수가 되어서 위원회에서 조사하고 있습니다.
ทำการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่
บางทีอาจจะยากที่จะบอกกับเราเกี่ยวกับเรื่องที่สอบสวนอยู่ใช่ไหมคะ ถ้างั้นหากได้รับการสอบสวนแล้วจะมีขั้นตอนการจัดการอย่างไรช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
조사 내용에 대해서는 이게
เกี่ยวกับเนื้อหาที่มีการสอบสวนนั้น
이제 외부의 공개가 아직은 조사가 종결된 사건이 아니라서 공개가 되지는 않고요.
เนื่องจากขบวนการสอบสวนยัง ไม่สิ้นสุด จึงยังไม่สามารถแจ้งให้ทราบได้
이제 위원회 진정 접수된 조사 사건에 대해서 이제
เมื่อมี การลงทะเบียนแจ้งเรื่องเข้ามาอย่างถูกต้องที่คณะกรรมการแล้ว
저희가 이제 그,
ต่อไปก็จะ
그 정책을 시행한 부서의 이야기들도 들어보고 또 이제 전문가 이야기 들어보고
ฟังจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ต่อนโยบายนั้น รวม ทั้งรับฟังจากผู้เชี่ยวชาญ
그다음에 이제 국제사회에서 이야기하는 부분들
รวมทั้ง ดูรายงาน
여러 가지들을 종합적으로 검토를 해서
จากสังคมในต่างประเทศด้วย ทั้งหมดเหล่านี้ประกอบ
국가인권위원회 인권위원님들이 이제 이것을 판단을 하시게 됩니다.
กัน แล้ว จึงนำมาพิจารณา
절차는.
ค่ะ อย่างนี้นี่เอง แน่นอนมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สมาชิกคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะทำการตัดสินอย่างยุติธรรม แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้ได้คือการสอบสวนของท่านเลขาที่สนับสนุนเบื้องหลังพวกเขานั้นสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นเรามาเปลี่ยนเนื้อหาคำถามกันค่ะ ท่านเลขาธิการ เมื่อเร็วๆนี้มีปัญหาสิทธิมนุษยชนของผู้ที่แต่งงานโดยการย้ายถิ่นฐานอย่างมากมายเกิดขึ้น สาเหตุหลักคืออะไรคะ
어, 그러니까 이천 년대 초반에 이제 한국 사회에 국제 결혼이 많이 이제 많아지면서 그리고 이천칠 년도에는 이제
เมื่อช่วง แรกๆของปี สอง พัน มีจำนวนคนที่ แต่งงานนานาชาติเพิ่มขึ้น อย่างมาก และในปี สองพันเจ็ด ทั้งรัฐบาลได้มีการ
다문화 가족에 대한 어떤 지원이 국가적으로 많이 이루어졌습니다.
จัดการสนับสนุน ช่วยเหลือ ครอบครัวหลาก วัฒนธรรมหลายอย่าง
그리고 이제 그 다문화 가족의 이제 구성원, 이제 결혼 이주민의 대부분은 이제 결혼 이주 여성인데
สมาชิกของ ครอบครัวหลาก วัฒนธรรมนั้น โดยส่วนใหญ่ ผู้ย้ายถิ่นจากการแต่งงานนั้นจะเป็น ผู้หญิง
결혼 이주
และสิ่งที่กลุ่มนี้กังวลมากที่สุดในขณะที่
분들이 한국 사회에서 체류하면서 가장 이제 고민이 되시는 부분들은 이제 체류 자격 문제입니다.
พำนักอยู่ใน เกาหลีก็คือ ปัญหาในเรื่องคุณสมบัติของการพำนัก
이 체류 자격을 위해서는 이제 배우자의 도움이 큰 편이다
เนื่องจากเรื่องคุณสมบัติ ของการพำนักนั้นจะต้องได้รับการ ช่วยเหลือจากสามีเป็นส่วนใหญ่
보니 이제 가정생활에서
แทนที่จะมีความ
부부가 평등하거나 이런 부분보다는 남편에게 좀 종속되어서
เท่าเทียมกัน แต่เป็นภาวะที่ดูเหมือนอยู่ภายใต้สามีเสีย มากกว่า
어려운 상황들이 발생했을 때에도 그것을 좀 참고서
ด้วยเหตุนี้ จึงเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น จึงควร
그런 사-, 가정 생활들이 많이 발생했고, 그것이 이제 작년에
พิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ประกอบกันไป มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นมาก
그 베트남 여성분들에
ในปีที่แล้วก็มีข่าวที่ เป็นประเด็นกรณีที่หญิงเวียดนามถูกทำร้ายจากสามี
대한 어떤 가정폭력 사건이 큰 이슈가 되었던 바가 있었습니다.
ใช่แล้ว ปีที่แล้วเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวของผู้หญิงเวียดนามกลายเป็นคดีใหญ่มาก เกี่ยวกับคดีนั้นเป็นอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
이것은 이미 이제 경찰에서 이제 사건이 진행되었던 부분이고, 이제 위원회에서는 이제 이렇게
อันนี้เป็นกรณีที่ทางสถานีตำรวจได้ มีการดำเนินคดีไปแล้ว และคณะกรรมการได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จ
이분뿐만이 아니라 다른 이제 결혼 이주 여성분들의 어떤 그런
จริง ไม่ใช่เพียงแค่หญิงคนนี้เท่านั้นแต่รวม
가정폭력이라든가 이런 부분들이 이제 심각하다는 상황에 대해서 위원회가 이제 실태조사를
ถึงหญิงย้ายถิ่นโดยการ แต่งงานคนอื่นๆ ด้วยที่ปัญหาการกระทำความรุนแรงในเรื่องในครอบครัว
한 바가 있었었고, 그리고 사실상 그
เป็นเรื่อง ที่เคร่งเครียดอย่างยิ่ง
이 실태조사 결과에서도 그 가정폭력 경험들이 상당히 높은
ผลของการตรวจสอบพบว่าครอบครัวที่มี ประสบการณ์ถูกกระทำความรุนแรง
수치로 나와서 그것이 언론 보도가 많이 되었습니다.
มีจำนวนตัวเลขที่สูงมาก และส่งผลให้มีการรายงานข่าวออกมา
그리고 이천십구 년
มากมาย ในเดือนกรกฎาคม
유월 달, 그 칠월 달에 대법원에서
ปี สองพันสิบเก้า ที่ศาลสูงสุด
그
พิจารณากรณีบุคคลที่แต่งงานแล้วหย่า
결혼을 했다가 이혼하신 분들,
โดยเหตุผลการหย่า นั้นไม่ใช่มูล
본인의 사유가 아닌 이유로 이혼하신 분들이
เหตุที่มาจากตัวเอง เพื่อที่จะสามารถ
그 체류 자격을 유지하기 위해서는
พำนักอยู่ต่อได้นั้น จะต้องมีการยื่นหลักฐานบาง
그 입증을 해야 되는 부분인 건데, 대법원 판결에서
ส่วน ทางศาลสูงสุดได้ลงมติใน กรณีที่หย่าโดย
그 결혼,
ไม่ใช่มูลเหตุที่
본인의 귀책 사유가 아닌 이유로 이혼을
เกิดจากตัวเองนั้น ให้ ทางกองตรวจคนเข้าเมืองทำหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบหลักฐาน
하였을 때 그것을 입증하는 책임을 그 출입국 쪽에서 담당하도록
ในเรื่องนี้ทางคณะ กรรมการสิทธิมนุษยชนเองได้มีการ
그런 그 판결을 내린 바가 있었었고,
แถลงการตอบรับจากประธานแล้ว
위원회에서도 그것에 대해서 환영하는 위원장 성명을 한 바가 있었습니다.
แม้แต่คณะกรรมการท่านประธานก็ได้ออกมาแถลงการณ์ด้วย ไม่ทราบว่าช่วยแนะนำเนื้อหาที่ท่านประธานได้แถลงการณ์อย่างสั้นๆได้ไหมคะ
예, 예.
ได้ค่ะโดยทั่วไปแล้วหญิงอพยพโดยการแต่งงานต้องการความช่วยเหลือจากคู่สมรสเพื่อ
그 결혼 이주 여성이 이제 근본적으로 혼인 생활을 유지하기 위해서는 이제 남편이나 배우자의 도움이 필수적인데,
รักษาชีวิตสมรส แต่การรักษาชีวิตสมรส
이 혼인 유지 여부가 체류 보장 여부로 달라지게 되다 보니까는
นั้นนำไปสู่การรับรองการพำนักใน เกาหลี เป็นเหตุให้พวกเธอถูกกระทำรุนแรงทางร่างกายการใช้คำหยาบ
신체적 폭력이라든가 심한 욕설,
คายบังคับให้ใช้ชีวิตตามแบบ
한국식 생활 방식을 강요하고, 그다음에 이제
เกาหลีเอารัดเอาเปรียบทางเศรษฐกิจหรือเรื่องค่าโทรศัพท์มือถือ
핸드폰 요금이라든가 이런 경제적 착취라든가 외출 방해, 이런 여러 가지 인권 침해와 가정폭력 상황이 노출이 되었습니다.
การไม่ให้ออกจาก บ้านสิ่งเหล่านี้ เป็นการละเมิด สิทธิมนุษย ชนและการกระทำความรุนแรงในครอบครัว
이천십팔 년 유엔 인종차별철폐위원회에서도
ในปีสองพันสิบแปด คณะกรรมการว่าด้วยการขจัดการเหยียดสีผิว
자녀와 시부모를 부양하는
ได้มีคำแนะนำว่าให้ปรับปรุงระบบของเกาหลีเกี่ยวกับคุณสมบัติการพักอาศัย
이런 여성들만 체류 자격을 유지하는 우리나라의 제도에 대해서
ของสตรีที่เลี้ยงดูบุตรและพ่อแม่
이것을 좀 개선을 해야 된다라고 권고한 바가 있었습니다.
สามีและกรรมการยังได้ระบุไว้ในมาตราที่สามสิบหก
그래서 위원회에서도 그 헌법 제삼십육 조에 있는 개인의 존엄과
ส่วนที่ดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีส่วนบุคคลและความเท่าเทียมกันทางเพศโดยการแต่งงาน
양성평등의
เพื่อรับรองแก่หญิงย้ายถิ่นโดยการแต่งงาน
혼인의 성립과 가족생활을 유지하는 부분이
นอกจากนี้เรายังคง
결혼 이주 여성한테도 보장이 될 수 있도록,
พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้หญิง
그리고 결혼 이주 여성이
ย้ายถิ่นโดยการแต่งงานไ ด้รับการ
안정적인 체류를 통해서 인권이 보장받을 수 있도록
รับรองสิทธิ มนุษยชนในการพำนัก อาศัยอย่างปลอดภัย
노력을 계속 지속하고 있습니다.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านเลขาธิการคะ ไม่ทราบว่าขณะนี้ยังมีผู้ย้ายถิ่นฐานบางคนที่ยังเผชิญกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือได้รับความไม่เป็นธรรมไหมคะ ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นผู้ที่ได้รับการละเมิดสิทธิมนุษยชาติ หรือความไม่เป็นธรรม ต้องการคำปรึกษาจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน จะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
คุณ สามารถโทรหนึ่งสาม
예, 정보 국번 없이 일삼삼일로
สามหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้รหัสเขต นอกจากนี้คุณสามารถเข้าถึงการให้คำปรึกษาและข้อร้องเรียน
전화를 하셔도 됩니다. 그리고 국가인권위원회 온라인으로 홈페이지에서 국가위원회를 접속하셔서 그쪽에서 인권상담과
ด้านสิทธิมนุษยชนออนไลน์ โดยไปที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
진정
และคุณยังสามารถไปที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
가능하고 또 직접적으로 그 위원회를 방문하셔서 상담과 진정이 가능합니다.
โดยตรงเพื่อขอคำปรึกษาและร้องเรียน
또한
นอกจากนี้ ยังมีการเปิดสำนักงานสิทธิมนุษย
대구, 경주, 부산, 강원 등 다른 이제 다른 지역에서도 인권사무소가 개설되어 있어서 거기에 찾아가셔서 방문하시, 상담할 수 있습니다.
ชนในพื้นที่อื่นเช่นแทกูคยอง จู ปูซัน คังวอน เป็นต้น คุณสามารถรับคำปรึกษาได้ที่นั่น
มีสำนักงานให้คำปรึกษาในแต่ละพื้นที่ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์อยู่นั่นเอง ท่านเลขาธิการ นอกจากคนหลากวัฒนธรรมที่แต่งงานโดยย้ายถิ่นฐานในเกาหลีแล้ว ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีอะไรที่อยากตักเตือนหรือบอกกล่าวแก่บุคคลอื่นๆด้วยไหมคะ
국제결혼을 통해서 한국 사회에 입국하신 결혼이주 여성 같은 경우 처음에 입국할 때 신원보증서를 받게 됩니다.
สตรีผู้ย้ายถิ่น โดยการแต่งงาน ที่เข้าสู่ประเทศเกาหลีจะได้รับใบรับรองตัว ตน ในครั้งแรกที่เข้าประเทศ ใน กรณีดังกล่าวการรับรองจากสามี
신원보증서는 이제 배우자인 남편의 신원보증서가
เป็นเงื่อนไขที่สำคัญสำหรับการพำนักของเธอ
그 체류 자격의 하나의 그 중요한 요건이 되다 보니
ทำให้มีการ ประเมินว่าสตรีที่แต่งงาน
결혼 이주 여성들 특히나 더
แล้วมีแนวโน้มที่จะอยู่ใต้บังคับบัญชา
남편분에게 좀 종속되는
ของสามี
그런 경향이 있다고
ทำให้คณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติออกคำแนะนำให้ยกเลิกกฎนี้
판단이 되어서 국가인권위원회에서 신원보증서 폐지라는
ปัจจุบันไม่จำเป็นต้องส่งใบ
그런 권고를 한 바 있었습니다. 그래서
รับรองตัวตนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยาย
지금은 체류 자격을 변경하고 연장했을 때 신원보증서를 제출하지 않도록 되어 있고요.
สถานะการพำนักออกไป และเมื่อเร็วๆนี้คณะ กรรมการได้มีการแนะนำอีกเรื่องหนึ่ง
그리고 지금 최근에 위원회에서 권고한 내용 중에 하나는
คือ กรณีเด็กอพยพที่เกิดและ
한국에서 태어나고 한국에서 자란
เติบโตในประเทศเกาหลี โดยไม่ได้ จดทะเบียน
미등록 이주 아동들 같은 경우
เมื่อเด็กอายุมากกว่า สิบแปดปีสถานภาพการพำนักในเกาหลี
십팔 세가 넘었을 경우에는 한국에서 이제 체류 자격이 사라지고
ก็จะหมดไป และเด็กต้องออกจากประเทศ เกาหลีอ
한국을 떠나야 되는 상황이 발생합니다.
ย่างไรก็ตามเด็กเหล่านี้เกิดในเกาหลี ได้รับการศึกษาในเกาหลี
그러나 이 아동들은 한국에서 태어났고 한국에서
มีเพื่อนเกาหลีและเขาไม่รู้ภาษาประจำชาติของพ่อ
교육을 받았고 한국 친구들을 가지고 있고
แม่ เช่นจีนมองโกเลียและต้องไปที่นั่นเพียงลำพัง
자기가 어떤 태어, 부모님 국적인 중국이나 몽골의 어떤 언어도 하지 못한 상황에서 혼자 길로 가야 되는 상황에 대해서
ล่าสุดคณะกรรมการแห่งชาติได้ออกข้อเสนอแนะ ว่าจำเป็นต้อง มีนโยบายระดับชาติเพื่อให้มีคุณสมบัติในการพำนักสำหรับคนเหล่า
최근에 국가인권위에서 이 사람들이 체류 자격을
นี้
부여해 줄 수 있는 어떤 국가적 정책이 필요하다는 권고를 내린 바 있습니다.
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สถานการณ์ของเด็กที่ย้ายถิ่นฐานโดยไม่ได้บันทึกทะเบียน ก็เป็นปัญหาหนักเช่นกัน ดูเหมือนว่ามีปัญหามากมายในกิจกรรมทางเศรษฐกิจผู้ย้ายถิ่นฐาน ไม่ทราบว่ามีอะไรที่จะแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของผู้ย้ายถิ่นฐานหรือไม่คะ
국내 체류 결혼 이주 여성의 초창기의 가장 큰 문제는 이제 안정적인 체류 자격을 가지는 것이었고,
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในช่วงแรกๆของหญิง ที่อาศัยอยู่ใน เกาหลีคือการมี สถานะที่อยู่อาศัยที่ มั่นคงแต่ทุกวัน
요즘 최근 들어서는 이분들이 경제적 활동에서 겪는 고충들이 많습니다.
นี้ มีปัญหาเกี่ยวกับกิจกรรมด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ในกรณี แรงงานข้าม
이주 노동자 같은 경우는 외국인 상담센터에서 고용이라든가 그리고
ชาติมีศูนย์ให้คำปรึกษาเช่น เรื่องการจ้างงาน และการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ
일하면서 어려움을 겪을 때 상담하는 이런
ปัญหาระหว่างการ ทำงาน ส่วนใน กรณีของสตรีผู้
센터들이 있는데, 결혼 이주 여성 같은 경우는 그 외국인 근로센터에서 이런 상담을 받지 못하기 때문에
ย้ายถิ่นโดยการแต่งงานนั้นยังไม่มีศูนย์ให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาว่าจ้างงาน
그 근로계약서라든가 그다음에 이제 직장 내에서의 어떤 성희롱 이런 부분에 있어서 좀 취약한 부분이 있습니다.
การล่วงละเมิดทางเพศ ในที่ทำงาน ใน ส่วนนี้ยังคงมี ความเปราะบางอยู่ มีความจำเป็นสำหรับนโยบายในการ
그래서 이런 그 이주 결혼 이주 여성들의 어떤 노동 조건을
ปรับปรุงสภาพการทำงานของสตรีที่ย้ายถิ่นโดยการแต่งงาน
개선하기 위한
มันรวมอยู่ในแนวทางสิทธิ
정책이 좀 필요하다는 부분에 대해서도 제이 차 이주인권 가이드라인에 담고 있습니다.
มนุษยชนผู้อพยพครั้งที่สอง
ขอบคุณค่ะ ดิฉันทราบว่าผู้ย้ายถิ่นฐานถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายๆด้าน ถ้าอย่างนั้นช่วยแนะนำระบบบรรเทาทุกข์แก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้ไหมคะ ฉันได้ยินมาว่ามีสำนักงานที่ปรึกษาของผู้ย้ายถิ่นฐานด้วย
가정폭력에 대해서는 보통 이제 그 한국
สำหรับความ รุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นกับคนเกาหลีเป็น
사람의 경우에는 이제 상담을 하고 그다음에 이제 쉼터에서 치료를 받고 그리고
เรื่องปกติสามารถทำการผ่านนโยบายตามขั้นตอน เช่นให้คำปรึกษาและ รับการรักษาที่พักพิง
치료라든가 이런 불임 상담비의 어떤 그 전천후 정,
ในทุกกรณี หมายเหตุ หมายความว่าพวกเขาสามารถ
정책이 이루어지고 있는데,
ทำได้ในทุก
이주 여성 같은 경우는 다누리 콜센터에서 그런 그 초창기 그 전화 상담만 이루어지고,
กรณี อย่างไรก็ตามใน กรณีของหญิงย้าย ถิ่นโดยการแต่งงานนั้น ในขั้นแรกมีการให้
그다음 이분들이 이제 가정폭력을 피해서 가정을 떠나서
คำปรึกษาที่ศูนย์ บริการทางโทรศัพท์ทานูรี
쉼터에서 보살핌을 받고 그리고 피해에 대해서 구제를 받을 수 있는
แต่ยังมีปัญหา ขาดแคลนความช่วยเหลือเรื่อง ที่พักพิงการเยียวยา ความเสียหายดังนั้นในปี
그런 부분들이 좀 부족한 상황입니다.
สองพันสิบเก้า
그래서 이천십구 년에 이제 이주 여성을 전문으로 하는 상담소가 개소가 되어서 이주 여성이 초창기
จึงมีการจัดตั้ง สำนักงาน ที่เชี่ยวชาญ ด้านหญิงย้ายถิ่น โดยการแต่งงานเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาเฉพาะ ด้านตั้งแต่การให้คำปรึกษาไปจนถึงการรักษาและบรรเทาทุกข์
상담부터 그다음에 치료라든가 구제까지 다 한 번에 이루어지는 그런 전문 상담소가 개소되었습니다.
มีศูนย์ให้คำปรึกษาเฉพาะทางที่สามารถดำเนินการได้ตั้งแต่การให้คำปรึกษาไปจนถึงการบรรเทาทุกข์เลย แต่ถ้าว่าถ้าสตรีที่แต่งงานโดยการย้ายถิ่นฐาน เวลาปรึกษาปัญหาสามารถใช้ภาษาของพวกเขาได้หรือไม่คะ
องค์กรที่ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาผู้ย้ายถิ่นได้แก่
이주 상담소를 개설하고 있는 단체들이 이주여성 인권센터에서 하고 있어서
ศูนย์สิทธิมนุษยชนสตรี
그 다양한 언어에 대한 지원이 가능한 것으로 알고 있습니다.
อพยพ มีการให้ บริการภาษาต่างๆอยู่หลากหลาย
ขอบคุณมากค่ะ ได้รับคำตอบอย่างมากมายเลยค่ะ สุดท้ายทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีอะไรที่อยากฝากไว้กับท่านผู้ชมรายการ 코스모스 티비 ที่เป็นผู้ย้ายถิ่นฐานบ้างไหมคะ
이주 배경으로 국내에 체류하고 있는
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนหลากวัฒนธรรมที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลี
다문화란 이주자들의 여러분들이
ใน ฐานะผู้ย้ายถิ่น
한국 사회에서 정착하고 그다음에 같이 살아가는
ต้องเผชิญ หนึ่งในนั้นคือสายตาของคน
이런 부분에서 많이 겪는 것 중에 하나가 이제
เกาหลีที่มอง ดูด้วยความรังเกียจเดียดฉัน
혐오적인 시선이었다는 점입니다.
ในสังคมเกาหลีซึ่งอาจเป็นปัญหาที่รุนแรงมากกว่าปัญหาการเหยียดสี
이런 인종차별적, 그러니까 혐오적인 시선에 대해서
ผิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน กรณีของสตรีผู้ย้ายถิ่น
특히 이제 이주 여성 같은 경우는 이제 그 쉽게 한국 사회에서 좀 성희롱의 대상으로 여겨지는 부분들도 있어서 인종차별적 대상되는 부분이 있어서
จะมีบางส่วน ที่ถูกล่วงละเมิด ทางเพศได้โดยง่าย ดังนั้นทางคณะกรรมการของเรา มีความพยายามอย่าง ต่อเนื่อง
이런 부분에 대해서 위원회에서도
ในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาการเหยียดสีผิว
계속 지속적으로 그 외국인 혐오라든가 인종차별 시선이
และการถูกมองด้วยความรังเกียจเดียดฉัน นี้
개선되도록 노력하고 있습니다.
เมื่อเร็วๆนี้มีปัญหาการเหยียดสีผิวกลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศ ฉันหวังว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะพยายามแก้ไขปัญหานี้ให้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายอย่าให้พูดทักทายและฝากฝังอะไรกับท่านผู้ชมรายการ 코스모스 티비 ค่ะ
아, 코스모스 티비 시청자 여러분 만나서 반가웠습니다.
ยินดีที่ได้รู้จักกับท่านผู้ชมคอสมอสทีวีทุกๆท่าน
그동안 한국 사회에서는 이제 다인민족의 분들께
ที่ผ่านมาประเทศเกาหลีเป็นสังคมชนชาติเดียว
그 외국인분들에 대해서 그 차별적인 인식이나 그리고 배타적인 인식이 참 많았습니다.
สำหรับคนต่าง ชาติจะถูกกีดกันและไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นอย่างมากแต่อย่างไร
그러나 이미 이제 한국 사회의 국내 체류에서는 이백만이 넘는
ก็ตามปัจจุบัน มีชาวต่าง ชาติมากกว่า สองล้านคนที่ตั้ง
분들이 참여하고
ถิ่นฐานอาศัยอยู่ในสังคมเกาหลี
구성원은 지역사회에서 정착하고 계십니다.
สตรีที่ย้ายถิ่นโดยการแต่งงานก็ดำรง
그런 이주 여성분들도 이제 벌써 이제 십 년 가까이
ชีพในสังคมเกาหลีเป็นเวลานับสิบ
한국 사회에 살아가고 있는 우리 사회
ปีแล้ว ทางคณะกรรมการได้ดำเนิน
구성원입니다. 이분들에 대해서도
นโยบายต่างๆเพื่อ
어, 한국인과 외국인을 구별하는 부분이 없이
ปกป้องสิทธิมนุษยชนอย่างเท่าเทียมกัน
평등하게 가진
โดยไม่ให้มีความแตกต่างระหว่างชาวเกาหลีกับชาว
인권을 반영하고
ต่างชาติ
위원회에서도 이제 여러 가지 정책들을 펼치고 있습니다.
ปัญหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิด
아, 여러분 코스모스 티비를 통해서 만나 뵙게 되어 반갑습니다.
ขึ้น แต่ หากคุณได้รับการละเมิดสิทธิมนุษยชนและปฏิบัติด้วยความไม่เป็นธรรม
이런 일이 발생하면 안 되지만 혹시라도 분야에 필요하면 인권 침해와
เมื่อไหร่ก็ตามสามารถโทรมา ได้ที่เบอร์โทรหนึ่งสามสาม หนึ่ง โดยไม่ต้องกดรหัสเขตใดๆ
차별에 동하는 곳에서는 언제든지 없이 전화로 전화하시거나
หรือเข้าไปแจ้งในเว็บไซต์ของคณะกรรมการโดยตรงก็ได้
위원회 HOMEPAGE
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ
상담을 받으실 수 있습니다.
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สวัสดี ค่ะ
구독과 좋아요를 눌러주시면 감사하겠습니다. 반갑습니다. 안녕히 계십시오.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราได้รับชมการพูดคุยกับเลขาธิการอันซอนยอง ทีมสิทธิมนุษยชนผู้ย้ายถิ่นฐาน และฝ่ายสอบสวนการละเมิดสิทธิมนุษยชนไปแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณต่อท่านเลขาธิการเป็นอย่างสูง ที่อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่า มาให้การสัมภาษณ์กับเราค่ะ ท่านผู้ชมรายการ คอสมอส ทีวี ทุกๆท่าน การละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อคนหลากวัฒนธรรม รวมถึงผู้ย้ายถิ่นฐานที่อาศัยอยู่ในเกาหลี เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ เริ่มตั้งแต่ครอบครัวที่ทำงาน และอคติของประชาชนในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเร็วๆนี้ปัญหาการเหยียดสีผิวได้กลายเป็นประเด็นระหว่างประเทศขึ้น หากคุณเผชิญกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือได้รับความไม่เป็นธรรม อย่ารอช้าให้โทรไปที่หมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่ง โดยไม่ต้องกดรหัสพื้นที่ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อขอคำปรึกษาได้ค่ะ วันนี้เราได้คุยกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของคนหลากวัฒนธรรม ไปแล้วค่ะ เรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรม ไปกับ คอสมอส ทีวี ครั้งที่สองนั้น เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านความรุนแรงในครอบครัว เกี่ยวกับวิธีการรับมือความรุนแรงในโรงเรียนของเด็กหลากวัฒนธรรมค่ะ ทุกๆท่านอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ สารังฮัมนีดา สวัสดีค่ะ